ครับ อย่างแรกที่ต้องดูก็คือ คือผมเป็น Fender Deluxe นะครับ ตรงนี้เป็นลูกบิดล็อกสายเนาะ นะครับ คือล็อกสายที่ว่าหมุนให้สุดเนี่ย ตรงจะมีเหล็กที่มาล็อกตรงบริเวณรู นะฮะของสายที่ใส่เข้าไป นะ ตรงนี้ไม่ต้องหมุนเยอะนะครับ สักรอบเดียวก็พอ แล้วก็ล็อก หมุนลูกบิด ต่อมาตรงนี้นะครับ ตรงนัท เป็นโรนะครับ เป็นจะเป็นลักษณะเหมือนลูกปืนเล็กๆอยู่ข้างใน ทำให้การคืนสายดี นี่ครับ จังหวะที่เรากดสายก็จะหย่อนไปนะ เมื่อคืนเขาทันที นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น ตรงนี้เป็นเสา นะครับ เหล็ก แกนเป็นสองอันนะครับเนาะ ความจริงพวกนี้วางบอมได้นะคือมันกดลึกก็มีเพียง เนาะ แล้วก็ ตัว บิดนะครับ ผมเซตให้มันลอยนิดนึง เพื่อทำเสียงพวก จิ้งหรีด นะครับ ให้กดได้นิดหนึ่ง ก็ให้ขนานกับ body นะครับ ตรงบริเวณจุดที่ ตัว หยองนะครับ บิด ขนานกับ body สุดท้ายก็ นี่เป็น สปริงผมไม่แน่ใจว่าได้มามาพร้อมหรือเปล่าแต่สีลักษณะสีสีดำ ไม่ทราบยังไง บอกตรงนะครับ แล้วไขคือเวลาที่จะคลายตัวนี้ก็คือคลายไขตัวน็อตสองอันนี้ลงนิดหนึ่งเนาะไขลง นะครับ มันก็จะคลาย นะครับ สปริงแค่สามมันก็คิดว่าน่าจะพอนะ ถ้าสมคุณภาพดี พอมีของมีมาตรฐานพอ อีกจุดหนึ่งนะครับที่ช่วยได้คือน้ำมันนะครับ มาหยอดเนาะตรงนัท นะครับ ใช้น้ำมันอะไร พวกน้ำมัน ถ้าหาไม่ได้ใช้พวก น้ำมันที่ใส่ในแบตเตอรี่ตัดผมนะฮะช่วยได้ ครับก็ถ้าทำเซตไม่ได้ยังไงก็ปรึกษาได้ในเฟซนะครับ โอเค